สวัสดีค่ะ พวกเราบุคลากรหน่วยจ่ายกลางนะคะ วันนี้มีความยินดีที่จะเชิญทุกท่านได้เข้ารับชมกระบวนการทำให้ปราศจากเชื้อของหน่วยจ่ายกลางโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เข้าสู่กระบวนการส่งมาห้องล้างนะคะ บุคลากรจากหน่วยงานก็จะนำของส่งเข้าไปในห้องล้าง ที่มีภาชนะปิดฝาหลังจากนั้นผู้บุคลากรห้องล้างก็จะรับของแล้วก็ปิดเลื่อนบานกระจกปิดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบของว่าถูกต้องหรือไม่จากกระดาษแผ่นนี้นะคะ จากใบนำส่งนะคะ ค่ะหลังจากบุคลากรตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ จะนำอุปกรณ์ไปตรวจความ ว่ามีสิ่งแตกหักหรือไม่อะไรเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปแช่ในน้ำยา 10 นาที ตามข้อกำหนดของน้ำยา แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดใต้น้ำนะคะ ใต้น้ำยานี่นะคะ โดยใช้แปรงขนอ่อนๆนะคะ แปรงอุปกรณ์ เพื่อจะไม่ให้การเกิดการสึกกร่อนของเครื่องมือนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปล้างด้วยน้ำ RO 2 ครั้งนะคะ ในอ่างที่ 1 แล้วก็อ่างที่ 2 นะคะ นี่ล้างน้ำ RO อ่างที่ 1 นะคะ ต่อไปก็ล้างน้ำ RO อ่างที่ 2 นะคะ นี่เป็นเครื่องมือที่ล้างผ่านกระบวนการล้างจากน้ำยาที่มีเอนไซม์นะคะ แล้วก็จะนำขึ้นไป อ่างที่ 3 ล้างจากอ่างที่ 3นำขึ้นไปคว่ำที่ตะแกรงเพื่อ ให้ น้ำที่เกาะติดเครื่องมือหยดนะคะ หยดลงไปข้างล่าง นะคะ บุคลากรก็ล้างน้ำในอ่างที่ 3 นะคะ แล้วนำขึ้นไปคว่ำ จากนั้นก็จะตรวจ สอบความสะอาดของเครื่องมืออีกครั้งหนึ่งจากด้วยตาเปล่าแล้วก็แว่นขยายนะคะ บุคลากรจะตรวจความสะอาดมีคราบอะไรตกค้างอยู่ที่เครื่องมือหรือไม่ แล้วก็นำเข้าไปใส่ในเครื่องไดเออร์นะคะ เพื่อทำการอบให้แห้งนะคะ นี่คือเครื่องไดเออร์นะคะ เป็นเครื่องอบลมร้อนนะคะ นี่นะคะคือการจัดเรียงเอาเครื่องมือเข้าไปอบให้แห้ง ก่อนที่จะนำส่งห้องหีบห่อนะคะ บุคลากรจะนำเครื่องมือเข้าไป อบ นะคะ
หลังจากล้างเครื่องมือเข้าเครื่องไดเออร์เรียบร้อยแล้วนะคะ บุคลากรที่อยู่ในห้องล้างเครื่องมือก็จะนำเครื่องมือที่แห้งแล้วส่งมายังห้องหีบห่อ แล้วก็เมื่อถึงกระบวนการในห้องหีบห่อเนี่ยจะมีพี่พยาบาลวิชาชีพที่คุมอยู่หน่วยงานหน่วยจ่ายกลาง หรือว่าหัวหน้างานเนี่ยจะทดสอบการตกค้างของโปรตีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยเครื่องทดสอบโปรตีนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ เครื่องทดสอบโปรตีนป้ายไปที่เครื่องมือนะคะ เครื่องทดสอบโปรตีนตัวนี้ แล้วก็ป้ายน้ำยานะคะ จากนั้นก็ จะนำมา ป้ายที่ เครื่องมือนะคะ จุดที่คิดว่าจะมีสารตกค้างหรือว่าพวกโปรตีนตกค้างอยู่นะคะ เป็นการสุ่มตรวจนะคะ สุ่มตรวจเครื่องมือที่คิดว่าจะ มีสารตกค้างอยู่ได้ง่าย อันนี้เป็นการตรวจโปรตีนนะคะ มีโปรตีนตกค้างอยู่นะคะ ก็จะเป็นการสุ่มตรวจเครื่องมือนะคะ นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการป้ายที่เครื่องมือเพื่อที่จะนำไปทดสอบกับเครื่องตรวจโปรตีนนะคะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นพี่ก็จะไปใส่ในหลอดที่มี อันนี้เขาเรียกว่ามีสาร อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างนี้ และจากนั้นก็
น้ำยา อันนี้เป็นน้ำยา
นะคะ
ก็เราจะขยับ
น้ำยานะคะ แล้วก็เขย่า จากนั้นก็จะนำไปตรวจด้วยเครื่องตรวจโปรตีนค่ะ นะคะ ใช้เวลา
15 นาที
ประมาณ 15 นาทีนะคะ ในการตรวจว่ามี โปรตีนตกค้างอยู่ในเครื่องมือหรือไม่นะคะ เราก็จะรอเวลา ที่ผ่านไป
หลังจาก 15 นาทีผ่านไปนะคะ เรามาดูผลของการตรวจสอบตรวจโปรตีน ปรากฏว่ารอบนี้ล็อตทั้งหมดนะคะมัน ผ่านนะคะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นสีม่วงหรือว่าสีเทาเมื่อนั้นแสดงว่าเครื่องมือของเราไม่สะอาดเราต้องล้างใหม่ทั้งล็อตนะคะ
ค่ะ หลังจากตรวจโปรตีนแล้วนะคะเมื่อทราบว่าเครื่องมือสะอาดเราก็จะนำเครื่องมือทุกอย่างมาจัดชุดนะคะ อย่างเช่นชุดทำแผลนะคะ ก็จะมีจัดตามรายการเลยนะคะก็จะมีถาด1ใบนะคะ ถ้วยสแตนเลส2ใบ forceps มีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยวอย่างละ1ชิ้นมีสำลี5ก้อนแล้วก็ก๊อซ5ชิ้นนะคะบุคลากรที่จัดหีบห่อนะคะ ก็จะเตรียมนะคะโดยห่อด้วยผ้า2ชั้นนะคะ2ชั้น2ชิ้นนะคะนี่นะคะผ้า2ชั้น2ชิ้นเตรียมตั้งไว้นะคะตามใบรายการส่วนเซตนี้จะเป็นเซตสวนปัสสาวะนะคะซึ่งจะมีเพิ่มมาอีก1รายการนะคะ เซตสวนปัสสาวะเนี่ยเป็นเซตที่จะต้องเข้าไปสัมผัสในเนื้อเยื่อดังนั้นเราจึงต้องใส่แผ่นทดสอบนะคะเรียกว่า compliance เป็น indicator นะคะใส่ลงไปใน เซตสวนปัสสาวะด้วยในเซตสวนปัสสาวะก็จะมีขัน1ใบถ้วย1ใบนะคะ ก๊อซนี่2ชิ้นสำลี6ก้อนนะคะแล้วก็จะมีขวดนะคะ ที่สำหรับเก็บปัสสาวะไปส่งตรวจนะคะแล้วก็ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางเหมือนกันค่ะห่อด้วยผ้า2ชั้น2ชิ้นนะคะหลังจากนั้นพี่ ผู้เป็นหัวหน้างานก็จะมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าบุคลากรเนี่ยจัดถูกต้องหรือไม่ นะคะจัดถูกต้องตามรายการหรือไม่นะคะ ถ้าถูกต้องพี่ก็จะบอกว่าถูกต้องเราก็จะได้ห่อค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะตอนนี้ถูกต้องนะคะ นะคะ ถูกต้องทั้งสองอย่างนะคะ นะคะส่วนตรงนี้พี่เขาบอกว่าถูกต้องแล้วเราก็จัดการหีบห่อนะคะวิธีการหีบห่อนะคะ เราก็จะพับผ้าชิ้นแรกนี่นะคะขึ้นไป แล้วก็ตลบลงมานะคะเพื่อสะดวกต่อการที่ผู้ใช้ดึงเปิดลงมาอย่างนี้โดยไม่ต้องข้ามเครื่องมือนะคะเราก็พับอย่างนี้นะคะ นะคะแล้วก็ตลบด้านซ้ายมือลงมา พับกลับไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ขวามือนะคะพับกลับไปอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็นำมาตลบปิดอย่างนี้นะคะ นะคะ
ตอนนี้หอเรียกว่าซองจดหมายใช่ไหม
ค่ะซองห่อเหมือนซองจดหมายนะคะ ขั้นตอนต่อไปชิ้นที่สองก็ห่อเหมือนเดิมอีกนะคะ นะคะ ถ้าว่ามันจะมีนะคะถ้าเป็นเซตทำแผลเล็กๆผ้านี่มันจะยาวพ้นลงมาแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าผ้ายาวพ้นลงมาแบบนี้เราก็จะใช้วิธีทบแบบนี้นะคะให้ปลายลงมาด้านนี้เพื่อสะดวกต่อผู้ใช้ได้ดึงลงมาแบบนี้ถ้าเราปล่อยให้ปลายไปด้านนี้เวลาเปิดนะคะของ sterile แล้วเปิดเราข้ามเครื่องมือไปมันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องนะคะนี่เราก็จะพับอย่างนี้นะคะพับเหมือนอันดับขั้นตอนอันแรกเลยนะคะ นะคะ
แล้วก็พันนะคะ พันเสร็จนะคะเวลา เราสอดผ้าตรงนี้นะคะเราจะทำแบบที่เงื่อนกระตุกนะคะเพื่อจะได้สะดวกไม่ผูกแบบเงื่อนตายนะคะสะดวกต่อการดึงออกมาแบบนี้ได้นะคะเวลาผู้ใช้ดึงออกมาได้นะคะ เราก็จะสอดแบบนี้ นะคะสอดให้ดึงออกมาได้นะคะ จากนั้นนะคะ
โชว์เงื่อน
นี่นะคะปมอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ป้ายบ่งบอก มาติดนะคะ ป้ายบ่งบอกมาติดนะคะอันนี้เป็นเซตทำแผลนะคะจากที่พี่เขาตรวจแล้ว ด้านบนนี้นะคะ ด้านบนเราจะติด ทดสอบทางเคมีอีกตัวหนึ่งก็คือเทปเทสนะคะ นี่ยังไม่ได้ทำการฆ่าเชื้อนะคะก็จะไม่เปลี่ยนสีเดี๋ยวเราจะดูหลังจากฆ่าเชื้อแล้วนะคะ ถ้าว่าตัวนี้เปลี่ยนสีก็หมายถึงกระบวนการผ่านการฆ่าเชื้อตรงนี้นี่ติดก่อนที่จะทำการฆ่าเชื้อนะคะด้านบนจะเป็นเทปเทสนะคะด้านล่างนี่จะเป็นกระดาษกาวธรรมดานะคะนี่ก็เสร็จแล้ว1ห่อนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำเครื่องมือที่หีบห่อแล้วนะคะ เช็คตามรายการว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะนี่คือรายการใบส่งนึ่งนะคะแล้วก็ดับเรียงอยู่ ดับเรียงใส่รถเข็นนะคะแล้วก็นำเข็นนำไปส่งในห้องนึ่งค่ะ นะคะ บุคลากรที่อยู่ห้องนึ่งก็จะมารับนะคะ จะมารับเครื่องมือนะคะ ที่บุคลากรห้องหีบห่อไปจ่ายแล้วก็รับใบไปนะคะแล้วก็ตรวจเช็ค นะคะ ตรวจเช็คว่าของครบหรือไม่ตามรายการที่ส่งไปหรือไม่นะคะ ค่ะเมื่อบุคลากรห้องนึ่งนะคะตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องมือความครบถ้วนของเครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะนำเข้าไปจัดเรียงในหม้อนึ่งนะคะ การจัดเรียงในหม้อนึ่งนะคะก็จะจัดอุปกรณ์แบบ ให้มีอากาศผ่านได้นะคะเราจะไม่จัดแน่นจนเกินไปจะจัดเรียงแบบให้เฉียงประมาณ45องศานะคะแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปเพราะถ้าแน่นจนเกินไปไอ้น้ำไม่สามารถ ผ่านเครื่องมือไปได้นะคะนี่คือกระบวนการจัดเข้าหม้อนึ่งนะคะ
ก็นี่คือ ตัว spore test นะคะ ที่เราใช้ทำการทดสอบ ว่าเครื่องนึ่งนี้มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อหรือไม่นะคะก็จะมีหลอด spore test อยู่ในนี้นะคะแล้วก็จะมีอีกตัวนะคะที่เราตรวจสอบเครื่องก็คือตัว
นะคะ นี่คือคอมไฟอีกตัวนะคะ ตรวจสอบเครื่องว่า เครื่องนี้ได้ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อหรือไม่เดี๋ยวเวลาตอนออกมาแล้วเราจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะทีนี้พอเรียบร้อยเครื่องมือใส่ในหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากจัด
บุคลากรผู้นึ่งก็จะไปที่แผงควบคุมไฟนะคะ เพื่อทำการเปิด ไฟเข้าเครื่องนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือตัวที่เปิดไฟเข้าเครื่องนึ่งโยกไปที่อยู่ ข้างบนเป็นตำแหน่งออนขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวที่สองเรานึ่งเครื่องที่9ก็ยกขึ้นไปตัวที่3ก็ต้องเปิดปั๊มน้ำด้วยนะคะ เปิดปั๊มน้ำเพื่อจะให้น้ำเข้าเครื่องนึ่งนะคะ หลังจากเปิดทุกตัวในแผงควบคุมไฟแล้วนะคะ ก็จะมาทำการ เปิดปิดประตูเครื่องนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะปิดประตู ตอนนี้เรามาเปิดที่เครื่องสำรองไฟก่อนนะคะ ตัวที่1ตัวที่2โปรแกรมนะคะ ตัวที่3ไฟเข้าเครื่องนะคะ เมื่อเปิดเรียบร้อยแล้วก็จะปิดประตู นะคะ ประตูเครื่องนึ่งนะคะ หลังจากปิดประตูเครื่องนึ่งแล้วก็จะมาเลือกโปรแกรมว่าเรานึ่งอะไรในวันนี้เรานึ่งโปรแกรมที่3นะคะ คือเครื่องมือที่มีการห่อหุ้มนะคะ ก็กดเลือกไปที่โปรแกรมก็จะขึ้นมาโปรแกรมที่3นะคะ มันจะมีบอกนะคะ ตรงป้ายตรงนี้จะมีบอกว่าเรานึ่งอะไรใช้โปรแกรมอะไรนะคะ วันนี้เรานึ่งเครื่องมือที่มีการห่อหุ้มก็จะใช้โปรแกรมที่3หลังจากเลือกโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะมากดสตาร์ทเครื่องนะคะ
Mở nó
มันขึ้นอยู่แล้ว
มันทำโมไม่บิดสุดก็มันก็ขึ้นซ้าย
นะคะที่เราต้องสังเกตก็คือตัวนี้นะคะ เกจวัดแรงดันในเครื่องนะคะ ว่าทำงานปกติหรือไม่นะคะ
โอเค
ตัวนี้นะคะก็คืออุณหภูมิของเครื่องนะคะ ที่เราจะต้องคอยสังเกตว่าเข็มนี้ทำงานหรือไม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ใบที่ปริ้นการทำงานของเครื่องออกมานะคะ การควบคุมการทำงานของเครื่องออกมานะคะ นี่นะคะใบนี้นะคะ หลังจากเสร็จกระบวนการนะคะ เราก็จะดึงออกมาเก็บในสมุดบันทึกการทำงานของเครื่องนะคะเราทำการฆ่าเชื้อแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ไว้จนถึงเวลาที่กำหนด4ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเปิดประตูนะคะ ประตูห้องนึ่งฆ่าเชื้อแล้วก็นำอุปกรณ์ที่นึ่งเนี่ยออกมานะคะ แล้วเราก็ปิดประตูไว้จากนั้นเราก็ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสภาพหีบห่อยังดีหรือไม่ป้ายข้างหน้ายังชัดเจนหรือไม่นะคะ เมื่อได้แล้ว เครื่องมือแพทย์ที่ห่อด้วยผ้า2ชั้น2ชิ้นเนี่ยเราจะต้องมาใส่ในถุงพลาสติกซีลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะ ก็จะมี ซีลพลาสติกอีก1ครั้งนะคะ ก็จะนำมาใส่อย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วเราก็ซีลนะคะ ซีลปิดปากอย่างนี้นะคะ ค่ะ เห็นไหมเราซีลเรียบร้อยนะคะ นะคะเนี่ยที่เป็นพลาสติก2ชั้นนะคะที่เป็นห่อด้วยผ้า2ชั้น2ชิ้นเราก็มาซีลพลาสติกนี่อีกครั้งหนึ่งซีลปิดปากนะคะ เห็นไหมคะเราก็จะซีลปิดปากเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็นำใส่ในรถนะคะ รถขนส่งเครื่องมือนะคะ เนี่ยนะคะที่เราออกมาถ้าเป็นพวกซองพินพันอย่างนี้นะคะเราไม่ต้องนำมาซีลด้วยถุงพลาสติกเพราะว่าที่ซองนี้เขากำหนดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะคะว่า1ปีนะคะจากนั้นเราก็ นำไปส่งให้กับนะคะ ห้องจัดเก็บค่ะ ทางนี้นะคะ ห้องจัดเก็บก็จะมารับเครื่องมือ นะคะนำกล่องพลาสติกมารับเครื่องมือ ไปนะคะบุคลากรผู้อยู่ห้องจัดเก็บนะคะก็จะนำเครื่องมือที่ผู้ที่อยู่ห้องนึ่งฆ่าเชื้อ เตรียมไว้ให้นำมาเก็บในห้องจัดเก็บนะคะ วิธีการจัดเก็บเครื่องมือที่ปราศจากเชื้อนะคะก็คือการเก็บแบบ first in first out นะคะ หมายถึงว่าการเข้าก่อนเราก็จะหยิบออกก่อนเข้าทีหลังออกทีหลังนะคะอันนี้จะเป็นชั้นจัดเก็บเครื่องมือของเราค่ะจะเรียงนะคะเรียงแบบ first in first out นะคะ ก่อนที่จะจัดเก็บเดี๋ยวดูที่ชั้นนี้ก่อนนะคะ นี่คือการวิธีการจัดเก็บของ นี่ก่อนที่จะจัดเก็บเครื่องมือนะคะก็จะต้องมีการล้างมือ ด้วยน้ำยาล้างมือแห้งก่อนนะคะเพื่อจะไม่เป็นการ สัมผัสเชื้อโรคอะไรที่ไปติดกับเครื่องมือนะคะ จากนั้นก็จะนำไปจัดเรียงตามลำดับที่เราบอกนะคะแล้วก็แยกประเภทนะคะประเภทไหนก็เก็บที่ชั้นนั้นอย่างเช่นเซตทำแผลเซตสวนเซตเย็บแผลก็จะแยกเป็นชั้นๆนะคะ ตอนนี้ผู้จัดเก็บก็จะนำไปจัดเก็บแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเซตเย็บแผลนะคะชั้นนี้ อันนี้จะเป็นเซตทำแผลนะคะ ก็จะแยกไว้อีกหนึ่งชั้น ค่ะต่อไปก็จะเป็นเซตสวนปัสสาวะ นะคะ
โอเคค่ะ ส่วนเครื่องมือแยกชิ้นเราก็จะมีที่เก็บอีกตู้หนึ่ง นะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นประเภทประเภทนะคะ โดยมีป้ายบ่งบอกชัดเจนว่าประเภทไหนเก็บตรงไหนนะคะ